สวัสดีครับ คุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SaAoMaWa นะครับผมวันนี้เราจะมา unboxing นะครับกระเป๋าสะพายข้าง Louis Montini นะครับผมซึ่งเป็นรุ่น Color Up นะครับ ก่อนอื่นเรา มีด้วยกัน3สีนะครับ ซึ่ง3สี นี้มันจะอยู่ราคาที่ 1,890 บาท ส่วนตัวที่ผมเลือกนั้นเป็นคือสีขาวตัวนี้จะเซลล์อยู่ที่ 890 บาท เฉพาะสีขาวสีเดียวขาวดำ ก็แต่ Louis Montini 1996นะครับ ว้าว ก็เป็นประมาณนี้ อันนี้คือเสร็จสิ้นกระบวนความ แล้วนะครับ ข้างในก็ มีอะไรก็จะเป็น การ์ดเงื่อนไขการรับประกันกระเป๋ามั้งเนาะประมาณนี้ มันก็ราคาไม่ถึงพันอ่ะ แต่ดูสิ สวยไหมอ่ะ สวยมาก เดี๋ยวขออนุญาตแกะเลยนะครับ โอ้โห เป็นไนลอน สวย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  อันนี้ตัวกระเป๋านะครับ เป็น ไนลอนนะครับเพื่อนๆ เอ้ย สีขาวอยู่แต่ก็ไม่ได้แบบว่า ไม่ได้ขาวมาก ขาวมุกๆอ่ะ พวกนี้เขาจะตัวผ้านี้จะเป็นแบบว่า กันน้ำด้วยนะ เขาเรียกว่าอะไร waterproof ด้วยนะครับเพื่อนๆ ตรงนี้สามารถห้อยของได้ด้วยนะ ดูข้างหน้าก่อนเนาะ ตรงนี้จะเป็นตัวห้อยนะครับเพื่อนๆ ตัวห้อยก็ไม่ได้มีอะไร ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นซิปหน้านะครับ ซิปหน้าใส่ของได้ เขายัดอะไรใส่เข้ามา ยัด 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 ขออนุญาตเอาออก ข้างในก็เป็นประมาณนี้นะครับเพื่อนๆมีพิมพ์ลาย Louis Montini ตรงนี้นะ เฮ้ยสวย ข้างล่างเป็นหนังนะฮะ ตัวข้างล่างจะเป็นหนัง ข้างบนจะเป็นไนลอน สายเดี๋ยวเราไปดูสายกัน สายก็จะเป็นสายแบบนี้ไม่มีพิมพ์ลายชื่อนะ พิมพ์ลายแล้วก็สามารถเลื่อนได้นะครับ นี่มีตรงนี้ สามารถเลื่อนได้ ตรงนี้สามารถเลื่อนได้นะครับผม เรามาดูซิปดีกว่า ด้านบนนะครับ ด้านบนกระเป๋าก็จะเป็นซิปประมาณนี้ ดูข้างในนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ ก็จะมีช่องเก็บของที่เป็นซิปอีกทีหนึ่งนะครับ ขออนุญาตเปิดให้เพื่อนได้ดูกัน จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นมีช่องให้2ช่อง มีช่องเก็บของช่องหนึ่ง แบ่งเป็น2ช่องนะครับตรงนี้ ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านี่ช่องนี้ก็ช่องนี้ นะมีซิปแล้วก็มีช่องให้ กระเป๋าใบใหญ่พอสมควรเลยนะครับเขาบอกว่าความกว้างความใหญ่ความยาวของ กระเป๋ารุ่นนี้นะครับ จากฐานนี่ถึงนี่26 เซนนะครับเพื่อนๆจากนี่ถึงนี่29 เซนก็ประมาณ30 เซนได้ นะครับถ้าความกว้างจากตรงนี้ประมาณ 5.5 เซน ด้านข้าง อ๋อด้านข้างก็สวย ถือว่าภาพรวมโอเคเลยนะครับ ภาพรวมดูดีอ่ะ เนาะในราคา 890 บาท เฉพาะสีนี้นะ 890 บาท ถ้าเอาสีอื่น 1,980 บาท 1,890 บาท เพิ่มอีก 1,000 บาทนะครับ ถ้าใครชอบสีอื่น เดี๋ยวผมจะแปะให้ดูว่าสีอื่นจะเป็นอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวขออนุญาตปรับสายแล้วสะพายให้ดูนะ นี่ตัวยาวมันก็ปรับสายยาวนะครับ ด้านหน้านะครับด้านหน้าจะมีตัวโลโก้แบรนด์นะครับที่นี่ครับสะพายให้ดูนะครับ ช่วยประมาณนี้ ใช้ผ้าประมาณนี้ครับด้านหน้าจะเป็นประมาณนี้ครับเป็นประมาณนี้สวยมากเลย ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามคลิปดีๆต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย